มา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 เฮ็ดกับข้าว โอ้ย เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดกับข้าวเด้อเช้า
ยาย
เออ
เฮ็ดหยังกินมื้อเนี่ย
มาตามมาสักไก่เนี่ยมาตำพริกไก่พี่น้อง
ฮะ
ตำพริกไก่
ตำพริกไก่
ตำป่นไก่
โอ้ไข่เขาเคยเนาะ
โอ้ยายนี่แหละเคยพี่น้อง
มันแม่นบ่แม่น
นี่ ยายจะตำป่นไก่นี่ไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้านไก่เนื้อหน้าอกมันไก่บ้านเอามาตำป่นพี่น้อง ย่างไว้เหลืองให้ตาซับวันนี้ เอาตาซับ
ตาสับเป็นบ่ ตาบ่เคยกินจักเทื่อเลยนี่
อ๋อเคยกินก็ลองเบิ่งติเนาะ
เอาลองก็ลอง
เอาสับสับให้ยายเด้อ เอาออก ตำป่นไก่พี่น้อง ปลาทูก็ตำมาแล้วเนาะป่นมาแล้วอืม อีหยังก็ป่นมาแล้ววันนี้มาป่นไก่เด้อพี่น้องมามา มาเครื่องปรุงก็มี ตำพริกก่อนใส่พริกผงพี่น้องเอ้ยตาเดี๋ยวเดี๋ยว ตาอย่าเพิ่งสับตาซอยตะไคร้ให้ยายก่อนใส่ตะไคร้พี่น้องใส่ตะไคร้เอาเอาไว้ก่อนซอยตะไคร้เลยยายตำตะไคร้ก่อน แล้วก็ใส่ ใส่น้ำมะขามเปียกพี่น้อง เนาะนี่ ป่นไก่แต่ถามว่าโอ้ยายไม่มีอะไรป่นนี้ถึงจะป่นไก่ปลาทูไม่มีปลาทูก็ป่นมาแล้วพี่น้อง
เบิ่งตายังว่าเลย ตาบ่เคยกินเนาะป่นไก่
อย่าตกใจนะตำป่นไก่ไก่บ้านพี่น้องอืม
ตำ ตำพริกไก่
ตำพริกไก่ก็ตำป่นนั่นแหละคือใส่พริกผงพี่น้องนี่ใส่พริกผงเนาะอืม ใส่พริกผงลงไป หอมกระเทียม โอ้ยกระเทียม หอมกระเทียม ยายไม่มีอะไรตำป่นเหรอทำไมถึงตำป่นไก่มันมีที่ไหนตำป่นไก่มีที่นี่
ก็ยังว่าตาก็บ่เคยเห็นยังว่า
มีที่นี่จ้า
ตาบ่เคยกิน
เออบ่เคยกินก็เดี๋ยวก็ ค่อยกินกับยายเด้อ ยายจะพากิน ว่าเอ๊ะ
พอยังยาย
พอแล้วตาพอละ เออเอาใส่ครกเลย ใส่ครกเลย เออใส่ให้หมด อ่ะตาก็แกะอันนี้ให้ยายก่อนปอกเปลือกกระหอม ลืมเอามีดมา คนละมีดคนละอัน มายายก็จะแกะกระเทียม โอ้ยจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมานี่เมนูตำป่นไก่จ้ะไก่บ้าน เนื้ออกมันพี่น้องอืมเอามาย่างหอมๆเหลืองๆตำซอย ตะไคร้หอมกระเทียมพริกผง อ่ะตำก่อนบัดนี้ อันนี้คือตำพริกผง เอ๊ะครกเหมือนจะแตกวะคือดังจังซี่เนาะ
ยายก็สิไปตำแฮงติล่ะ
นั่น เหมือนครกมันร้าว
มันร้าวอะนะตา ไม่เหมือนดอกมันร้าวจริงๆอะ
อืม
มีคือบ่มีครบแท้
ครบอยู่ อันนี้
สด
ตำพริกผงเด้อพี่น้อง ใส่ตะไคร้ จ้ะ
หัว
เออ
หัวเดียวพอเนาะ
พอ ตำพริกใส่ตะไคร้พี่น้อง ใส่ตะไคร้สองต้น หอมแดงหัวหนึ่ง อ๋อใส่เลยตา เออ อันนี้หอมแดงจ้า
ยายจับใจก่อน
อ่าจับไก่ อาหารบ้านบ้านนาเฮาพี่น้องอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮากินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออกินแบบบ้านๆเนาะอาหารบ้าน
โอ้ยซอยเอาก็ได้ดอกเนื้อมันซุย
ๆเออซอยเอา อืม
จับมันกระเด็นหนีเว้ย
เออนั่นแหละซอยเอา โอ้เนื้อมันเนื้ออกมันเนาะ ยายใส่เกลือหน่อยนึงลองชิมก่อนนะ ไก่บ้านเด้อพี่น้อง อืมแซ่บ คันว่า ไก่ ตลาดตำบ่ได้ติยายตำได้อยู่เอาแต่เนื้อมันเนาะอืมแต่เอาแต่เนื้อมัน แต่ว่าไก่บ้านมันจะแซ่บกว่าเด้มันมีรสชาติกว่าพี่น้อง
มันมัน
มันมัน
เอา
เอาใส่เลยตา อืมใส่เนื้อไก่ลงไป
อืม
อ่ายายก็จะใส่ ระหว่างรอตายายก็จะใส่ผงนัวเนาะพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะแล้วแต่ผู้มักอืม บ่มักก็บ่ต้องใส่มันแล้วแต่คนชอบเนาะ ผู้เขาบ่กินก็มีผู้เขากินก็มี อ่า
หายากอยู่ผู้ที่บ่กิน
<laughs> หายากอยู่ว่าซั่น เฮ็ดหยังก็สั่งเอาผงนัวลงไปว่าซั่นเออลองบ่ใส่ถั่วอีพอ
คันบ่มีผงนัวเพราะว่าเอ้ามันคือบ่แซ่บว่ะเบิดนั่นตัว
เออมันคือบ่แซ่บว่าซั่น ก็แม่นเด้อมันขาดเนาะ เอาใส่ลงไป โอ้เยอะแล้วเว้ยเนาะโอ้เอาซอยใส่ตา มามาปรุงเครื่องพี่น้องโอ้ยปรุงเครื่องแล้วใส่ใส่น้ำมะขามเปียกพี่น้องนี่น้ำมะขามเปียกยายแช่น้ำอุ่นไว้ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้ว
อ่าหม้อข้าวมาแล้วเด้อยาย
ใส่ปลาร้าพระเอกของยาย <laughs> นี่ขาดไม่ได้เนาะปลาร้าใส่ปลาร้าลงไปน้ำพริกตำป่นไก่เด้อพี่น้องนี่ใส่ปลาร้าลงไปของแซ่บของนัวเนาะ
เอ้ย
ใส่น้ำปลาลงไปเออเดี๋ยวมันเค็มตำต่ออืม
ซักหิวแล้วซักหิวแล้ว
อ่าตักข้าวเลยตา
เออ
เออเดี๋ยววางนี่
ดูผักมีหยังพี่
โอ้ผัก
อืม
อุ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
เอ้ยผัก ตาแซ่บบ่
ตังในนี่บ่เฮ้ย
ฮะ
ตังในนี่เนาะเดี๋ยวเออถาด
ยก
อ้าวเออนี่จ้ะเอ๊ะน่ากินบ่บาดนี่เออ
อยู่บ่ล่ะ
อยู่อ่ะตำพริกต่อตำป่นต่อพี่น้องป่นไก่
เออเข้าล็อก
แล้วแบบยายเอ้ยไม่มีอะไรจะป่นหรือทำไมถึงป่นไก่ <laughs> อย่าถาม
อันนี้ ดูหัวปีหน้าแซ่บ
บอกว่าอย่าถามเออ
โอ้ย ต้มหัวปีดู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 เปียด้วยแซ่บแซ่บนี่ผักสะเดาผักสะเดาก็มีผักขมก็มี
ไม่ต้องต้องยกเดี๋ยวก็จะยกเอง
ผักแพก็มีพี่เว้ย
นะชิมดูก่อน
เรียกกินโลด
ชิมก่อนเด้อเอามือแหละพี่น้องล้างน่ะเด้อล้างอืม
โอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตาหิวแล้วยาย
โอ้แซ่บแซ่บใส่น้ำมะขามอีกหน่อยนึงโอ้
เบิ่งตาตักเข่าดูสิ <laughs> ตาบ่ตักทีละน้อยหรอก
เลี้ยงบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยตาเลี้ยงบ่ไหวแต่กินหลายโพดเดี๋ยวยายจะให้ไปอยู่โคกแล้วกินหลายโพด
อันนี้ก็บ่ได้อยู่โคกติอัน
อันนี้ครัวเราพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
อืมตัวบ้านๆ
โอ
ตัว้
ยอาจารย์อาจารย์ตะกี้ละมาอาจารย์ใส่เออมา
ใส่จานเถอะ เอา
อืม ความ
โอ้ เห็ดแห้งหมดด้วยยาย
ตายแล้วยังกระโดดอีกพี่น้อง <laughs> อู้พี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำกันพี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า
ตายแล้วยังจะบินหนีอีกเว้ย โอ้โอ้แซ่บเว้ย
เออนี่
ยังขาดอันนั้นน้อยยังยาย
ขาดยัง
ขาดเออ
น้ำปลาเตเออน้ำปลาก็ว่าน้ำปลาไปเลย
อืม
<laughs> อ่า
พอ
อาคนตา
คนได้บ่เนี่ยบ่ตำไหม
เอ้ยคนได้อยู่ซ่อนนอก ไหนล่ะ
ก็นี่แหละส่วน
เออนั่นแหละ โอ้ยยายล้างมือสักหน่อยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมามากินน้ำกันพี่น้องเพื่อนเพื่อนจ้าเพื่อนเพื่อนจ้า
มาเด้อหมู่เพื่อนหลายๆ เพื่อนฝูงทุกคู่ทุกคน อยู่ประเทศนอกประเทศไหนประเทศไทยประเทศลาวมาโลดเขมร อิหยังมา
คอมเมนต์อย่าว่าซวยนะ
<laughs> สวยเสยมาหมดโลด
อย่าว่าซวยนะอย่าว่านะปากบ่ดีอย่าว่าสวยนะสวยก็มีหัวใจนะจ๊ะ
<laughs>
โอ้
สวย
ย
ยังก็มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ว่าไปว่ามาจะบอกคนสวยก็ยายเป็นสวยตานี่ไม่ไหว
<laughs>
โอ้ยบอกทางอื่นก็ว่าไปอย่าแหกโค้งมาตา
สาวลืมเว้าเนาะลืม
ทำเป็นแหกโค้งมาที่มาวนหาสวยเสร็จแล้วมาพี่น้องมากินน้ำกันจ้า
อืม อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม
ป่นไก่เด้อพี่น้อง
อืม น้ำพริกไก่
น้ำพริกไก่ เขาเรียกป่นไก่ละเนาะ
นี่หัวปีโอ้
เออ โอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งผักก่อน
เนี่ย อืม
นี่พี่น้อง
น่ากินบ่ล่ะ
อันนี้คือพริกป่นไก่เด้อพี่น้องนี่หัวปีต้ม
อืม เบิ่งแบบตาตาขาว
<laughs> นี่พี่น้อง ดอกแคต้มผัก
อืม
เอ่อผักโขมต้ม
อืม
อืมอันนี้ผักสะเดาลวกพี่น้องนี่ต้มพริกไก่เด้อพี่น้องเบิ่งน่ากินบ่
อืม
นี่มากินน้ำกันเด้อจ้า
แซ่บคักบ่
มากินน้ำกันยายไปเอาน้ำก่อนกินเลยตากินเลย
เราบ่เคยเห็นเคยตำพริกไก่ให้กิน
เฮ้ย ออกไปว่ามาจะบอกคนซวยอีกแหละ
คือแซ่บ
ซวย
ยังแซ่บ
ซวยก็มีหัวใจเด้อตาอย่าว่าซวยหลายแม่
อืม
เออซวยก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างนี่แหละตำพริกไก่ก็มีนะ
เขาก็สร้างเฮ็ดไปทั่ว
ซวยสร้างเฮ็ดไปทั่วตาก็ว่าเนาะ
อืม ตาบ่เคยกินจักเทื่อเว้ย
มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า มากินน้ำพริกสวย
กินน้ำพริกด้วย
<laughs> มากินป่นป่นไก่น้ำพริกสวยแล้วพี่น้องมาอุ้ยเดี๋ยวจะว่าแซ่บเด้มาลองตามสวยเบิ่งเด้อ
อืม อืม อืม
มา
เออ เฮ็ดตามถ้วยบางทีเข้าทาอยู่ดอก
มามามา เออมา
โอ้กินกับผักกระเดาที่เข้ากันนะ
อืม
ได้
เนี่ย
อืม
โอ้อันนี้ยายจะกินผักขมก่อนพี่น้องนะโอ้ยเบิ่งผักขมยายต้ม
อืม
โอ้
อืม
อืม อืม
แซ่บแซ่บ อืม อืมคำใหญ่ๆ
มามาพี่น้องเพื่อนๆ อยู่ทางใดมาแซ่บๆมากินน้ำพริกสวย
อืม
น้ำพริกไก่ <laughs> ตำป่นไก่นำกันเด้อมันจะออกซวยอยู่เรื่อย เห็นแต่ว่าของเป็นซวยก็ได้มามา กินในมือแหละพี่น้องมาแซ่บขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตกินกับมือเด้อจ้า หวังว่าคงไม่ผิดกฎหมายนะจ๊ะ
ตากินกับมือไม่เป็นกินเป็นแต่กับช้อน
อืมอย่ากินหัวปีบัดนี้หัวปีก็ต้มเปื่อยเปื่อยพี่น้อง เด้อมันแซ่บๆนำกันพี่น้อง
อืมเข้ากันคึบเลยก็ไอ้สะเดายาย
เนี่ย โอ้นี่สวบใหญ่ๆเลย
อืม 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 เข้ากันละมั้งตักสองสามช้อน
อันนี้ดอกแคจ้า ดอกแคต้ม
ตาเก็บมาก็คือตากินบ่เป็นเลยน่ะ
เนี่ย
อืม
ขอเชิญเพื่อนๆมากินมาโฮม ผ้าพาเขากับยายด้วยจ้า เพื่อนๆย่างไปย่างมาแวะ แวะมาเด้อมากินข้าวก้อนจ้าก่อนจะไปทางอื่นแวะมากินข้าวกับยายกันเด้อน้ำพริกไก่จ้า
ทุกผู้ทุกคนมาเลย
กินกับน้ำพริกไก่แซ่บๆป่นไก่เอาว่าง่ายๆป่นไก่บ่แม่นป่นปลาทูเด้อจ้า อืม
เนี่ยเบิ่งเป็นหยังเปีย
สะเดาอ่ะ
แซ่บอีหลีละ อืม
ถูกกันไหมสะเดา
ถูก
มา โอ้ยผักแซ่บอีหลีเด้อ อืมอืม โยะตรงนี้โลดอืม
พอผมพี่ก็คุยเนาะ
อืม แซ่บอีหลี
โอ้ยฝนก็ยี่ตกเนาะ บางทีมัน ตกมาใส่ตาสี่ห้าเมตรเนาะ ตาไปเบิ่งไอ้ตาปลูกชะอมไว้มันกำลังสิงอกยาย เพิ่นเริ่มแตกแล้ว
อ่ะเพื่อนๆมารวมวงนำกันมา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 พี่ป้านาน้องๆทุกคนทุกคนน้องโบก็ได้มาเด้อ
เนาะ
มาแซ่บๆกับยายเด้อ ยายมีผักต้มหลายอย่างเด้อมื้อนี้มามามากินกับยายเด้อ น้ำพริกไก่เมนูน้ำพริกป่นไก่
อืม
บ่ต้องถามดอกว่ายาย ไปเอาสูตรมาจากไสโอ้ยอยู่ในนี่แหละจ้ะเฮ็ดไปทั่วมั่วแซ่บพี่น้องมาเด้อ มันหาแนวปนหมดทุกอย่างน่ะมันเบิดแล้วเนาะจะหันมาหาไก่ที่บ้านนี่เออลองเบิ่งสิสิ ตะไคร้ อู้ยอย่างแซ่บเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ป่นไก่แล้วต่อไปป่นหยังอีกป่นเป็ดเด้
ปนทุกอย่างที่ฝางมาแล้วพี่น้องเนาะมากินนำกันเด้อแซ่บๆกินกับมือเลย
สู้ๆเด้อน้องโบเอ้ย
นะโอ้ย ผักขม ผักขมก็แซ่บ
สู้ๆคือตานี่ตาก็สู้มาแล้วล่ะ
อืม จ้ะ เอ้ยหัวปี
ตาอยู่ในโคกในป่าหามาสู่มาเบิดแล้ว แต่ตาอยู่ไปหาสู่อีกอยู่เนี่ย
แซ่บๆคือเก่ากินยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
นังวะ
ถ้ากินบ่แซ่บมันก็อยู่บ่ได้เนาะคนเนาะมันต้องกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หัวปีส้ม อืมกินคำใหญ่ๆโลด
มาอร่อยด้วยกันนะ
ผักสะเดาก็จะบานหมดแล้วพี่น้องนี่ยายเก็บ ตาเพิ่นเก็บมาไว้นี่มันยังบานอยู่ในตู้เย็น
มันบานบ่บานจังไดมันบานเบิดแล้ว
กินหรือยังเนาะเพื่อนๆกินหรือยังเนาะมื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ บ่มีแดดดอกมื้อนี้พี่น้องมานั่งกินข้าวนี่ หลังบ้านคือเก่าใต้ต้น ใต้ต้นมะพร้าวยายคือเก่าพี่น้องอืมอย่าเพิ่งกินในบ้านตตอนนี้เนาะอากาศดีดีมากินนอกบ้านพี่น้องเนาะ มากินมาเจอเจอกับตากับยายคือเก่าช่องตายายพาเพลินจ้ายายตาพาเพลินพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ยาย
ฝาก ติดตามยายนี่เด้อเป็นกำลังใจให้ตากับยายนี่เด้อ
ไปเก็บพริกเม็ดมาให้สักสองเม็ดนะ
เอา
นะ
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนไหม
อืม
เออบอกเพื่อนๆในคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อเพื่อนๆเด้อ มาแซ่บๆนำกัน กินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วก็ต่างคนก็ต่างไปทำภารกิจของตัวเองนะจ๊ะเออ
อืมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อขอให้จะมีความสุขความเจริญเด้ออืม
อืม ขอบคุณหลายๆเด้ อ อย่าลืมน้ำพริกป่นไก่เด้อพี่น้องแซ่บเออ
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ อืม
ก็ขอฝากช่องตายายเด้อเพื่อนๆเด้อ ขอบคุณจ้า ขอพี่น้องมีความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คิดเงินใดเงินคิดทองขอให้ได้ทอง ขอให้เจริญเจริญด้วยเถิดสา
อืม
<laughs> จังซี่ละยายพี่น้อง ให้พรเพื่อนๆทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า
อืม
เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนจ้า
สู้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 
ขอบคุณหลายๆจ้า ที่มามาเบิ่งยายขอบคุณหลายๆด้วยจ้า